โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาสุ่มกิจกรรมใหม่นะครับผมเพชฌฆาตทมิฬนะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้เลย นะครับชุดก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ทั้งหมดนะครับอันนี้ใช้ไป70โทเค็นนะครับ อันนี้60โทเค็นนะ ชุดนี้ ส่วนมากผมจะรีวิวใน stream นะครับที่ผมไลฟ์สดนะครับทุกคน ก็เลยจะมาทำคลิปช้าหน่อยนะครับเพราะเวลาผมน้อย โอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับว่าจะหมดกี่เพชรนะครับตอนนี้เพชรผม 71,000 นะครับ800เพชรนะครับมาจะหมดกี่เพชรผมจะเอา กี่ชุดดีอะคนดูผมจะเอาชุดนี้ นะครับเอาชุดเดียวพอแหละ เอาชุดเดียวนะ70โทว่าจะหมดกี่เพชรนะครับทุกคนนะมา ก็เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะอันนี้มี1โทเค็น2 3 5 10แล้วก็50นะครับที่เราจะสามารถสุ่มนะครับแต่ชุดนี้ไม่รู้ว่าสามารถสุ่มแล้วได้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับทุกคนมา ไป5ครั้งบวก1 75เพชรนะครับทุกคนมา ไปเลย ไม่รู้ว่าชุดมีโอกาสออกหรือเปล่านะครับทุกคนมา 71,800 นะครับเพชรผมทั้งหมดนะมาผมจะไปเร็วๆเลยนะ ไป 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 ไม่รู้ว่าเพชรจะมีโอกาสออกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ ส่วนมากจะได้2ได้3โทเค็นไหมคนดูได้1โทเค็น นี่ไง5ออกแล้ว อันนี้ได้มา55โทแล้วนะครับ โอ้ยมันมาให้สแกนลายนิ้วมืออะไร มี3มี2นะมี5 10ไม่มีเลยคนดู10ไม่มีเลยครับ เอา90แล้วไม่สุ่มเกิน สุ่มเกินได้ไง นี่นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับชุดนี้นะ สุ่มเกินคนดูสุ่มเกิน มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับนี่ ชุดเต็มก็ประมาณนี้นะครับไม่รวม ตาสกอร์เปียนนะอันนี้คือไม่รวมนะครับชุดไม่ได้รวมอยู่ในสายตาสกอร์เปียนนะ ขั้นตอนแรกมันจะเป็นแนว 3D อ่ะคนดูเหมือนก๊อตจินี่เลยนี่เหมือนแนวก๊อตจินี่เลยเหมือนแนว 3D ไงไม่รู้ ผมจะขอขั้นตอนแรกเปลี่ยนรองเท้าก่อน เท้าแล้วก็เสื้อ ไอ้กล้ามทองนี่ครับเอฟเฟกต์กางเกงก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยว ลองใส่กับเสื้ออื่นให้ดูก่อน ผมว่าทรงผม ก็เปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมด้วยนะครับ หัวขาวดู ว่ามันจะ หน้ากากมันจะเป็นแนว 3D อ่ะ เดี๋ยวผมลองก่อนว่ามันจะเข้ากับอันไหนบ้าง เข้ากับชุดไหนบ้างนะครับเพราะมันเป็นแนว 3D นะหน้ากาก แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับทุกคน ใช่ใช่เพราะหน้ากากมันจะเป็นแนวแปลกๆหน่อย นี่คือกางเกงของมันเองนะทุกคนอันนี้คือกางเกงของชุดที่ผมสุ่มมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราใส่กับชุดอื่นให้ดู เฮ้ยใส่กับชุดนี้ดุจัดเลยคนดู ดุนะ ใส่กับชุดนี้คือดุ ใส่กับชุดนี้ก็ได้นะผมว่า ประมาณนี้แล้วกันคนดูเดี๋ยวผมลองใส่หัวของชุดนี้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนหน้ากาก เดี๋ยวลองใส่ เว้ยใส่กับหน้ากากนี้ กากดำ คนดูคิดว่าไงครับกับชุดมันจะเป็นแนว 3D นะทุกคน จะเป็นแนว 3D อ่ะ มันจะเป็นแนว 3D มันไม่ค่อยเหมือนเสื้อผ้าจริงๆอ่ะจะเป็นแนว 3D ออกมา โอเคผมหมดไป 1,000 ไม่ถึง 1,000 เพชรหรือเปล่าคนดู จาก 71,000 ใช่ไหม800 เพชร 71,800 เพชร ลบ 70288 ผมหมดไป 1,500 เพชรนะครับแถมได้เหลือโทเค็นอีก 20 นะครับประมาณ 1,000 กว่าเพชรก็ได้แล้วแหละก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับทุกคนมันจะมี2เซตนะ จะมีกับเซตนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลย นี่ นะครับมีเซตนี้ด้วยนะ นี่ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับผมทำคลิปวันที่ 27 นะครับเหลืออยู่ 13 วันนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ